คุณมาที่นี่ได้ไง แล้วคุณกลับมาได้ยังไง ผมนึกว่าคุณอยู่โรงพยาบาล ผมเป็นคนดูแลพ่ออยู่ ผมก็เลยกลับมา จ่าแดนกลัวว่าวิเจอคุณกับผมอยู่ด้วยกัน ก็เลยให้ผมมาส่งวิ ดีนะที่วิไม่ตามเข้ามา แล้วคุณจะกลับเมื่อไหร่ ก็คงดึกๆถึงจะออกจากเกาะมุกได้ คุณตะวัน อีกไม่นานแล้วนะ เราสองคนจะได้กลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง คุณจะได้กลับไปเป็นตะวัน ส่วนผมก็จะได้กลับมาเป็นทิวา แล้วคุณกับวิจะแต่งงานกันไหม ผมตั้งใจว่าจบภารกิจจะลาออกจากตำรวจแล้วก็มาแต่งงานกับวิ ใช้ชีวิตสงบๆกันที่เกาะมุกนี่แหละ คุณกับวิเหมือนกัน เขาถึงได้รักแล้วก็เป็นห่วงคุณมาก ขอบคุณคุณมากนะที่ดูแลวิแทนผม เราขอโทษคุณด้วยที่ผมแย่งชีวิตคุณมา แม่ผมเป็นไงบ้าง ผมพาท่านมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว คุณไม่ต้องห่วง ผมจะดูแลท่านจนกว่าจะจบภารกิจ รับรองว่าผมจะไม่ให้พัชระมาทำอะไรแม่ได้เด็ดขาดฝากดูแลแม่ผมด้วย แม่ผมไม่มีใคร นอกจากผมแล้วก็น้าตา ผมต้องดูแลท่านอย่างดีอยู่แล้ว อย่าลืม แม่คุณก็เป็นแม่ผมเหมือนกันเดี๋ยวผมไปตอนนี้เลย
พอออกจากเวรตอนเที่ยงคืนไปดูคุณเตือนใจก็ยังเห็นเธอหลับอยู่ที่เตียง เมื่อเช้ากลับเข้ามา ก็ไม่เห็นเธออยู่ที่เตียง ในห้องน้ำก็ไม่มี เลยคิดว่าอาจจะไปที่สวน
เราสันนิษฐานว่าคุณเตือนใจถูกพาตัวออกไปหลังจากที่คุณออกเวร ตอนนั้นคุณเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาในโรงพยาบาลบ้างไหมคะ
อืม ไม่เห็นค่ะ
คุณมาเข้าเวรต่อตอนเที่ยงคืน คุณเห็นอะไรผิดปกติบ้างไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
อ๋อ มีคนสั่งเดลิเวอรี่เข้ามากินค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดหรือยัง
ดูแล้วค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดถูกลบทิ้งทั้งหมดเมื่อคืนค่ะ
กล้องวงจรปิดอีกแล้ว แล้วรปภล่ะ ไม่เห็นคนเข้าออกบ้างเลยได้ไง
คิดว่าไม่มีนะคะ
แยกตัวรปภทุกคนออกมา ผมจะสอบปากคำเขาเอง
ค่ะ
ผู้กองคิดว่ามีคนในโรงพยาบาลนี้ช่วยจัดการใช่ไหมคะ
ผมเชื่อต้องมีใครสักคนช่วยมัน ไม่งั้นจะพาคุณเตือนใจออกจากที่นี่ได้ยังไง
เกรซ ได้ข่าวตะวันหรือยังลูก
ยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
ปกติตะวันน่ะไม่เคยเป็นคนแบบนี้เลยนะ
นั่นสิคะ ไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่าอะ เกรซใจคอไม่ดีเลยค่ะ
ค่อยๆเดินนะครับ
คุณป้า
พี่เตือน
ผมขอพาภรรยาผมไปพักผ่อนก่อนนะครับ ไป อ๋อ ขอบคุณนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ช่วยดูแลภรรยาผมมาอย่างดี แต่จากนี้ไปไม่ต้องแล้วล่ะ ผมจะดูแลภรรยาผมเอง
นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมนายพัชระกลับมากับพี่เตือนได้ล่ะ
ได้แล้วผมจะไปเดี๋ยวนี้ ผมเจอคุณเตือนใจแล้ว อยู่ที่บ้าน แต่อย่าเพิ่งเลิกสอบปากคำทุกคนที่นี่ ผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนช่วยพวกมัน
รู้ตัวอีกทีก็หมดหัวใจ ความรักที่เกินเลย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ